สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่านะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับผม กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่นะครับ ก็ต้องเอาเด็กๆมาฝึกกันหน่อย วันนี้ ฝนไม่ตกนะครับ ได้เอาเด็กๆมาออก วอร์มเครื่องกันสักหน่อยนะครับผม เตรียมพร้อมที่จะ ออกล่ากันนะครับ ปีนี้เจอกันแน่นะครับ มีขุนพลเด็ดๆอีกหลายตัวนะครับ ได้ออกเดทกันหลายวันนะครับ นี่ก็เจ้าอ่างเบิ้ลนะครับผม จับมาถ่ายพยาธิจับ กิน ยาบำรุงนะครับผมน้ำมันตับปลา แล้วก็พริก1 เม็ดนะครับ พร้อมที่จะทำลูกอีกนะครับ มีติดคิวจองอยู่ 2-3 คิวนะครับ วันก่อนพี่ก็ทักมาแล้วนะครับ นี่ก็ขนเริ่มเต็มแล้วนะครับ ปีนี้สนุกแน่นะครับผมสำหรับคนที่ชอบนกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับ เริ่มฤดูกาลใหม่กันนะครับ ก่อนออกจากกรงเหมือนว่าพักอยู่ในกรงนานๆนะครับไม่ได้เอาลงดินดูเชือกกันให้ดีๆก่อนนะครับ อันตรายนะครับเผื่อเชือกมันเกิด ลุ่ยเกิดขาดอะไรแบบนี้อันตรายเลยนะครับ ตัวรักอีกตัวนะครับตัวนี้เป็นวิ่งคูนะครับ เป็นลูกสิงห์พยองม้าดำนะครับ ตัวนี้ไว้โชว์ผลงาน ให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเจ้าจอมทัพนะครับ เป็นลูกเจ้าจอมทัพ ม้าดำนะครับ ชุดนี้ก็เล่นง่ายอีกชุดนะครับ มีเขาเอาไปที่แบ่งๆไป เล่นได้แล้วหลายตัวนะครับลูกจอมทัพมีผลงานเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกต่อ ตัวนะครับ จับมาถ่ายพยาธิ สบายใจเลยนะครับ ได้แดด หน่อยๆนะครับ ดูเสียงเจ้าตัวนี้นะครับผม ผมให้ชื่อว่าเจ้าไคโดนะครับตัวนี้ เด็ดๆอีกตัวนะครับ ในสำหรับคนที่ โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวเสร็จ ปีใหม่นี้ผมก็จะส่งให้นะครับเพราะว่าการส่งมันส่งลำบากนะครับผมนายหัวว่า ให้พ้นปีใหม่ไปก่อนเดี๋ยวแกจะ จัดส่งให้นะครับ รอหน่อยนะครับผม ขอโทษด้วยที่ล่าช้านะครับช้าแต่ชัวร์แน่นอนนะครับ ค้างอยู่ 4-5 เจ้านะครับ เด็ดๆอีกตัวนะครับตัวนี้นะครับผม เป็นวิ่งคูนะครับตัวนี้ นี่ก็พระเอกตัวเดิมนะครับเจ้าบินเซียน ดูตัวนี้นะครับผม ดูนะครับผม ยังไม่ค่อยออกลีลาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเด็ดๆอีกตัวนะครับเริ่มออกวิ่งแล้วนะครับ ดูนะครับ เป็น 6-7 เดือนแล้วนะครับไม่ได้ลงดินตัวนี้ นี่ก็ ไม่ชมกันนะครับ ลูกนกก็ค้างอยู่ในรังหลายตัวเลยนะครับยังไม่ได้จับ เดี๋ยวก็ว่าจะจับลูกนกออกจากกรงด้วยนะครับ ตัวรักนะครับลูกเกยอีกตัวนะครับปีนี้ผมจะเก็บเฉลยโชว์ให้ดูนะครับกับเจ้าฮืนนะครับ เจ้าอื่นเจ้าจี๊ดนะครับ จี๊ด จี๊ด เจ้าจี๊ดนะครับตัวนี้ เสียงอาจจะต่ำๆสักหน่อยนะครับแต่เป็นเสียงเล็กนะครับ เป็นมาเลร้อยนะครับตัวนี้ ดูเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมบอกไว้เจ้าไคโดนะครับตัวนี้ ดูเสียงนะครับผม มีโยนคูมีผลคูแน่นอนครับตัวนี้ มีวิ่งคูด้วย ตัวรักอีกตัวนะครับ ช่วงนี้ก็มีนกขึ้นใหม่หลายตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ชมนะครับ แต่พอว่าผมเข้าใกล้มันจะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ชม ดูเสียงสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ เสียงสวยๆมากนะครับ นี่นะครับผม เป็นเด็กใหม่นะครับ หลายตัวเลยนะครับที่กำลังขึ้นกำลังคึกอยู่นะครับ แต่มันก็จะเขินๆกล้องสักหน่อยนะครับ มันก็จะเขินๆกล้องสักหน่อยพอผมเดินออกมาเดี๋ยวมันก็ได้เล่นแน่นอนนะครับชุดนี้ นี่ก็ชุดเด็ดๆอีกตัวนะครับผม เป็นพี่น้องกับเจ้าไคโดนะครับตัวนี้ เป็นพี่น้องเจ้าไคโดนะครับ ฝึกประมาณ10 ครั้งได้นะครับ นี่ตอนนี้วันก่อนผมจับใส่เชือกใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับตัวนี้ ลงดินไปครั้งสองครั้งแล้วนะครับผม ลงครั้งแรกก็มีขันเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบนกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับผม ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมจะพาไปดูตัวครับ ตัวรักอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็มีลูกหลายตัวแล้วนะครับผม จะไปดูเจ้าอื่นกันสักหน่อยนะครับ